ก่อนเริ่มคลิปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากช่อง HK Auto Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์ทุกรูปแบบ ทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปและรถยนต์ไฟฟ้าเจาะลึกทั้งดีไซน์สเปคสมรรถนะและฟีเจอร์แบบตรงไปตรงมาสำหรับคนรักรถอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนตำนานกลับมาอีกครั้งกับรถคลาสสิกในเวอร์ชั่นสมัยใหม่อย่าง Volkswagen Karmann Ghia ปี 2025 การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การ refresh รูปลักษณ์ แต่เป็นการ reboot รถ iconic ให้กลายเป็นรถที่เหมาะกับยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยโดยยังคงรักษาเสน่ห์ดั้งเดิมของรุ่นคลาสสิกไว้อย่างกลมกลืน เริ่มจากภายนอก Volkswagen Karmann Ghia 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความโค้งมนของตัวถังไว้ชัดเจน ไฟหน้าทรงกลมแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นโค้งรับกับแนวตัวรถเส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่สง่างาม เสริมความโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยดีไซน์วินเทจขนาด 18 นิ้วฝาท้ายท้ายลาดต่ำตามสไตล์รถสปอร์ตคลาสสิก เพิ่มความล้ำสมัยด้วยหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ในห้องโดยสาร Volkswagen Karmann Ghia 2025 มาในสไตล์เรโทรผสมผสานกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว แดชบอร์ดหุ้มหนังแท้พร้อมตกแต่งด้วยแถบไม้แท้ พวงมาลัย 3 ก้านทรงคลาสสิกที่มาพร้อมฟังก์ชัน Multi Control จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ทรง bucket seat รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ทางด้านขุมพลัง Volkswagen Karmann Ghia 2025 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ EV ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดทันใจ 310 นิวตันเมตร ส่งกำลังสู่ล้อหลังเพื่ออารมณ์การขับแบบรถสปอร์ตยุคเก่า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 77 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางสูงสุดประมาณ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ภายใน 30 นาที สมรรถนะการขับขี่ของ Karmann Ghia 2025 ถูกปรับจูนให้เน้นความนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Multi-Link พร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ระบบเบรก ABS EBD และระบบป้องกันการลื่นไถลช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ในเรื่องของความปลอดภัย Volkswagen Karmann Ghia 2025 ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบชุด เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาถือว่าเป็นรถสไตล์คลาสสิกที่มีความทันสมัยรอบด้าน Volkswagen Karmann Ghia 2025 เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์สไตล์ย้อนยุคแต่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ ความปลอดภัยระดับสูงและพลังงานสะอาดจากระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนรักรถวินเทจหรือคนที่ต้องการรถสปอร์ตไฟฟ้าที่ไม่ซ้ำใคร รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน ราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศ แต่อ้างอิงจากราคาตลาดยุโรปคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.2 ล้านบาท ซึ่งจะขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่จะนำเข้าในไทย หากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ทางช่อง HK Auto Review จะอัปเดตให้ทุกคนทันที อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถคลาสสิกได้ชมกันด้วย และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากเรา HK Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่พาคุณไปรู้จักรถทุกประเภทแบบละเอียดและจริงใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับ หากต้องการคำบรรยายฉบับสั้นสำหรับโพสต์โซเชียลมีเดียด้วย บอกได้นะครับ